กลุ่มชาวนาจากอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรนะครับ มาคัดค้านการก่อสร้าง ประตูระบายน้ำนะครับ ในเขตกำแพงเพชรซึ่งเป็นคลองชาวบ้านเรียกกันว่าคลองเสหนั่นนะครับ รับน้ำจากแม่น้ำปิง ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ แต่ตอนนี้จะมีการสร้าง ประตูน้ำเพื่อปิดกั้น ชาวนาจังหวัดพิจิตรก็เลยไม่เห็นด้วย สาเหตุที่เกิดขึ้นก็น่าจาก เนี่ยนะครับ ในเขตพื้นที่กำแพงเพชรนะครับ จะสร้างประตูน้ำขวางลำคลองนะครับ ซึ่งเป็นคลองที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันระหว่างชาวนา พิจิตรกับชาวไร่อ้อยกำแพงเพชร
อ่าเดี๋ยวคุยกับนายกผมมาหน่อยก็ได้ปรึกษากับนายกผมดู ครับครับ
เจอม็อบเข้าไปผู้รับเหมาก็กลัวกล้าไม่กล้าทำต่อ ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็ยื่นหนังสือให้กับตัวแทนสสจังหวัดพิจิตรนะครับ เพื่อนำไปประสานงานกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมกำนันวิกชูจิตกำนันตำบลแหลมลัง วันนี้ที่ ชาวบ้านได้มารวมกันในจุดที่จะสร้างเนี้ยความเดือดร้อนก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดสร้างตรงนี้มีความลำบากแน่นอนหัวก็แยกจากวังกะทาจากวังกะทามาแล้วท้ายสุดก็ ถึงบางลายแล้วไปพักอ่างใหญ่ก็คืออ่างบึงนาราง
ชื่อนายดุสิตคำศิลานะครับเป็นประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำของตำบลแหลมลัง ตัวแทนของอำเภอบึงนารางนะครับวันนี้ได้นำเกษตรกรนะครับ มาคัดค้านการก่อสร้าง ประตูน้ำหรืออาคารบังคับน้ำขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรซึ่ง มอบงบประมาณให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลบึงสามัคคีนะครับเพราะว่าต่อไปนะครับถ้าอาคารตรงนี้เกิดขึ้น เขาลำบากแน่นอนนะครับน้ำไม่ถึงเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ฝากหน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องช่วยชะลอไว้ก่อนการก่อสร้างโครงการนี้ไม่มีการประชาคมหรือทำประชาวิจารณ์ เพื่อสำรวจถึงผลกระทบ ที่จะเกิดขึ้นกับคนข้างล่างชาวบ้านเกษตรกรที่มากันนี่หลายร้อยคนนะครับถ้าท่านยังไม่หยุดจะมาเยอะกว่านี้อาจจะไปถึงศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชรนะครับคลองเนี่ยมันเป็นคลองที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับก็ได้
มันประโยชน์ร่วมกัน จังหวัดไหนกับจังหวัดไหน
ก็มีจากกำแพงเพชรนะครับ มาถึง ผ่านอำเภอบึงสามัคคีนะครับเข้าไปเขตตำบลแหลมลังของอำเภอบึงนารางไล่ลงไปถึงตำบล บึงนารางบางลายห้วยแก้วนะครับที่จะได้รับตรงนี้นะครับของอำเภอบึงนารางน้ำมันเยอะจริงอย่างทุกปีที่ผ่านมาก็ลงแม่น้ำยมก็สามารถไปถึงทะเลได้ครับผม